จ๊ะเอ๋ <laughs> สวัสดีจ้ะพี่น้องเพื่อนๆที่รักทั้งหลายของยาย Siriphon chaiyaphum <laughs> มาค่ะมา กินขนมเส้นนำกันมึงดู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 ป่ะ น่ากินบ่ มาเด้อค่ะเพื่อนๆจ้ะ หิวได้ฤกษ์งามยามดีเดียวค่ะเพื่อนๆจ้ะหิมาหิมาหิมา สวยสวยสวย น้ำลายไหลเพื่อนๆเอ้ย ผักหลายๆมาเด้อค่ะเด้อผู้ใดหิวก็หิมาเด้อ โพดโผผักหลายๆพี่น้อง ซิมก่อนเด้อ เด่นใส่ตาซะ <laughs> ซิมก่อนเด้อ แซ่บครับแซ่บ ยั่วๆแซ่บ ผักอะไร มาพี่น้อง ผักชีเพื่อนๆ ยกโปแถมก่อนอีกละ สะระแหน่ตลาดนัด กินขนมจีนนี่ต้องผักหลายๆ จ้ะ แซ่บ จ้ะ ผักชี ทั้งถั่วงอกทั้งกะหล่ำ เพื่อนๆ จ้ะ ยายศรีก็กินให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะ ผู้ใดอยากก็ไปหามากิน เบิ่งแล้วก็ให้มีแต่ความสุขเด้อค่ะเพื่อนๆ เด้อ พี่น้องทุกคนทุกคนเนาะ เอาล่ะ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมเด้อค่ะเด้อ เป็นกำลังใจให้กันตามเดิม รักน้อยๆ ก็ขอให้นานๆ เด้อค่ะ ทุกคนเด้อ สู้ๆ ไปด้วยกันนะคะ เป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็เลิฟๆ ตามเดิมเนาะค่ะเนาะ ไป พ้อกันคลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ทุกคนจ้า <laughs> ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย